เคยไหมครับ ที่ต้องจ้องมองตาราง Excel ใหญ่ๆที่มีข้อมูลเป็นร้อยเป็นพันบรรทัด แล้วก็คิดว่า break time ฉันจะเข้าใจข้อมูลพวกนี้ได้ยังไงเนี่ย เชื่อผมเถอะครับ ผมก็เคยเป็นเหมือนกัน แต่ผมมีเคล็ดลับเด็ดที่เปลี่ยนวิธีการทำงานของผมไปเลย นั่นก็คือ Pivot Tables ครับ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นเซียน Excel ก็ใช้มันได้สบายเลย แล้ว Pivot Table คืออะไรกันแน่ ลองนึกภาพว่ามันเป็นเหมือนผู้ช่วยส่วนตัวตัวที่สรุปข้อมูลให้คุณ มันจะเอาตัวเลขและหมวดหมู่ที่ดูยุ่งเหยิงทั้งหมด มาเปลี่ยนให้เป็นข้อมูลสรุปที่อ่านง่ายครับ อย่างเช่น ค่าเฉลี่ยของแต่ละกลุ่ม จำนวนนับตามหมวดหมู่ หรือการเปรียบเทียบแบบรวดเร็วโดยที่คุณไม่ต้องเขียนสูตรอะไรเลย แค่ลากแล้ววางเท่านั้นเอง มาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยให้เลือกข้อมูลทั้งหมดของของคุณ แล้วก็ต้องแน่ใจว่าได้เลือกหัวข้อของแต่ละคอลัมน์ด้วยนะครับ จากนั้นไปที่เมนู Insert แล้วคลิก Pivot Table ครับ เลือก New Worksheet แค่นี้คุณก็จะได้หน้ากระดาษเปล่าที่มีกล่อง Pivot Table อยู่ทางด้านขวาแล้วครับ ทีนี้มาถึงช่วงเวลาแห่งความมหัศจรรย์กันแล้วครับ สมมติว่าข้อมูลคุณมีเพศและคะแนนความพึงพอใจ ให้คุณลากเพศไปที่ช่อง rows แล้วลากคะแนนความพึงพอใจไปที่ช่อง values แล้วดูสิครับ คุณก็จะได้ตารางที่แสดงคะแนนเฉลี่ยของแต่ละเพศทันทีเลย อยากดูเป็นเปอร์เซ็นต์แทน ที่จะเป็นจำนวนนับใช่ไหมครับ คลิกขวาที่ตัวเลขเหล่านั้น เลือก Show Values as แล้วเลือก Percent of Grand Total แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะ อย่าลืมตกแต่งให้สวยงามด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มแถบสีสลับกัน จะช่วยให้อ่านง่ายขึ้นครับ ตั้งชื่อตารางให้ชัดเจน เช่น คะแนนความพึงพอใจเฉลี่ยตามเพศ และถ้าคุณต้องการก็สามารถแทรกแผนภูมิจาก Pivot Table ได้โดยตรงเลย เพื่อให้ผลลัพธ์ของคุณดูโดดเด่นขึ้นมา ดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณสงสัยว่า กลุ่มอายุไหนพึงพอใจมากที่สุด หรือระดับการศึกษาส่งผลต่อความเชื่อมั่นในแบรนด์หรือไม่ Pivot Tables ช่วยคุณได้แน่นอนครับ Break Time จงเจฮันครับ ไม่ต้องมีสูตร ไม่ต้องเลื่อนหาข้อมูล ไม่รู้จบ แค่คำตอบที่รวดเร็วสำหรับการวิจัยของคุณเท่านั้นเอง ถ้าคุณอยากได้ Template Pivot Table สำเร็จรูปสำหรับโปรเจกต์ของคุณ ก็บอกมาได้เลยนะครับ ผมมีตัวอย่างที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ทันทีเลย แค่ใส่ข้อมูลของคุณลงไป แล้วคุณก็จะเห็นข้อมูลเชิงลึกที่น่าสนใจปรากฏขึ้นมาเองครับ Break Cut Time บนจงคำเองครับ